สวัสดีจ้า มารีวิวแปลงกระเทียมป่าที่เราปลูกไว้ในสวนนะคะ ก่อนจะพาเก็บรัวๆจ้ะ วันนี้ต้น สมบูรณ์มาก พร้อมเก็บไป ทำอาหารแล้วจ้ะ มาดูกันโอ้ย สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อนนะคะ น้องจ๋าภูมิใจ ด้วยกันไหมนี่คือที่เราปลูกปีที่แล้วนะ ปลูกปีที่แล้วจ้ะปีนี้ดูค่ะมาแบบ เป็นกอเป็นกอแบบนี้เลยนะคะจากที่เขาเป็นเส้นๆแล้วเราเก็บมารวบรวม เพื่อทำให้เขาเป็นกอ ได้สมใจเลยค่ะ อลังการมาก โอ้ย สุดยอดมากๆเลยภูมิใจมาก วันนี้อากาศ เฉอะแฉะนะคะฝนตกค่ะ หนาวหน่อยแต่ก็ได้บรรยากาศนะ โอ้ โอ้ย ปาดทิโต มาตรงนี้ตรงนี้ ลูกชายนั่งอยู่ด้านบนนู้นนะคะคุณ นู่นครับ โอ้ มาแบบว่าอลังการมากอะ ยอดสุดยอด อู้ ต้นอ่อนกำลังพอดีกินเลยค่ะเนี่ย ตอนนี้เต็มตะกร้าเล็กแล้วนะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ตะกร้าใหญ่ไว้ค่ะ เพราะว่าหิ้วตะกร้าเล็กมันตั้งได้สะดวก หน่อย เพราะว่าแปลงกระเทียมป่าของเรามันถี่ วางตะกร้าแล้วเดี๋ยวจะไปเหยียบเบี้ยมัน เดี๋ยวเอาไปใส่ตะกร้าใหญ่แล้วเอาตะกร้าเล็กมาเก็บต่อนะคะ ลูกชายพี่น้องจ๋า มานั่งเฝ้าแม่อยู่ตลิ่งนู้นจ้ะ เข้าไปทำไม ไหน ออกมา เดี๋ยวตีก้นเลย ตีก้นเลย ไงครับ ลงมา เข้า มา มาที่ลูก โอ้จะมาหาแม่เหรอลูก ฮะหนูจะมาเก็บกระเทียมเหรอครับ ดูสิ กระเทียมของเราสวยมากเลยโอ้โห มาแล้วครับคุณครับ ในกลุ่มนี้ปลูกปีที่แล้วนะ มาสวยมาก มีดอกแล้วด้วยจ้ะ เป็นดงเป็นดง ดูแต่ละกอค่ะ ต้องเอาออกนะคะไม่ให้เขาติดดอกเยอะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะร่วงหล่นไปเต็ม จัดระเบียบมันไม่ได้ เอาแล้วไง ฝนมาอีกละลอกแล้วพี่น้อง อันนี้เดินเข้าแปลงกระเทียมป่ามาเพราะว่าฝนมันหยุดทิ้งช่วงนะ มาเม็ดโตด้วย กำลังเก็บเพลินๆ มาเม็ดโตเม็ดโต ฝนตกใส่งอบดังป๊อแปะป๊อแปะ ถ้าฝน ไม่ตกก็ไม่มีโอกาสได้ รีวิวเก็บผักให้พี่น้องชมนะเพราะว่าต้องเข้ารั้วเข้าสวนจ้ะ ทำความสะอาดนะ โอ้ย ฮะลูกชายหนีแล้ว <laughs> ทิ้งแม่เฉยเลยเอา ตะกร้าใหญ่อยู่นู่นนะคะอุปกรณ์ถ่ายทำคลิปเปียกไหม แม่กำลังเก็บเพลินๆเลยพี่น้องจ๋าแล้วดูค่ะ นี่กอไหมนี่เก็บได้เลยนะคะนี่แบ่งเก็บเอา ใบโตใบใหญ่ ตอนนี้หลบใต้ต้นไม้ ปาดทิโต อันนี้เดินเก็บมาแล้วนะ <laughs> ยังเห็นขนาดนี้นะพี่น้อง แล้วด้านนู้นยังไม่ได้ไปเก็บจ้ะ โอ้ยพี่น้องจ๋า รุ้งกินน้ำในสวนของเราเอง ตอนนี้หอมอยู่ที่แปลงกระเทียมป่านะ อุ้ยขนลุกอ่ะ ขนลุกเจ้ากิเลสหลบซ่อนตัวอยู่ พี่น้องดูค่ะนี่ โอ้ รวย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  กินในสวนจริงๆพี่น้องดูค่ะ เนี่ย โอ้โห ขนลุกเฉยเลย ดูค่ะสองตัวด้วยนะคะ สองตัวด้วยหนูตัวบนด้วย เจ้าขี้เหล็กลงไปเรียก ตอนนี้ กระเทียมยังอยู่ที่สวนนะ กระเทียมทิ้งตะกร้าเลย โอ้ยพี่น้องสวยมากเลย กินในสวนเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะนี่ รวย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  ใครเห็นขอให้รวยขอให้รวย โชคดีโชคดีทุกท่านเลย ฝนตกแดดออก <laughs> ฝนตกแดดออกรุ้งกินน้ำสองตัวคู่เลย เสียดายนะอากาศมันดูปิดนะคะ เอ้ากล้องอย่างนี้กล้องอย่างนี้ ตื่นเต้นนะเนี่ย เมื่อวานนี้เกิดสุริยุ ราคาวันนี้รุ้งกินน้ำโอ้โห เจ้าขี้เหล็กก็จะเข้าไปในสวนละ เดี๋ยวหอมไปเก็บเอา <laughs> ตะกร้าก่อนจ้ะตะกร้าเห็ดยังอยู่ที่ เอ้ยตะกร้า กระเทียมป่ายังอยู่ที่ กระเทียมป่ายังอยู่ในสวนเลยโอ้ยพูดผิดพูดถูกพี่น้องเอ๋ยถ้าเป็นเงา เป็นเงาอยู่ อยู่ข้างบ้านนี่จริงๆอ่ะ เดี๋ยวขอเดินลงไปเอาตะกร้ากระเทียมป่าก่อนค่ะ ดูค่ะ สองตะกร้านะคะ เต็ม ยังมีอีกเยอะนะ มองดูชัดไหม เพราะว่าตอนนี้หอมอยู่บนหน้าผาเด้อ โห แล้วบรรยากาศพี่น้องจ๋า ฝนตกพรำๆมีแสงแดดแบบนี้นะคะ ถึงได้เห็นรุ้งกินน้ำจ้ะ แล้วดู เอาย่ามอุปกรณ์การถ่ายทำคลิปไป ฝากไว้กับใต้ต้นไม้จ้ะ โอ้ยแจ่มมากเลย แสงแดด โอ้ยสุดยอดสุดยอด ได้สองตะกร้าเล็กใหญ่นะคะ ไปล้างทำความสะอาดก็จะสวยจากต้นกำลังอ่อนๆกำลังน่ากินนะคะ แล้วก็มีดอกด้วยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะสูญพันธุ์นะ เพราะว่า เราตัดสายพันธุ์ค่ะ <laughs> เราตัดพันธุ์นะคะ เพราะว่าไม่ให้เขาติดดอกเยอะ ค่ะ มันออกมาทีไม่มีที่จะ เดินแล้วค่ะ เราก็ไม่ได้ ตัดทั้งหมดนะคะ แต่ละหลุมแต่ละหลุมน้องดูค่ะ ปลูกเมื่อปีกายนะ ขยายปีกายได้เก็บปีนี้จ้ะ โอ้ย สุดติ่งกระดิ่งขี้เหร่แท้ๆ ดูกลุ่มนี้ค่ะ นี่ สามารถเก็บได้เลยนะ เก็บได้เลยจ้ะ แบบเนี้ย ก็ เอาส่วนที่เก็บไปกินก่อนจ้ะ โอ้ย จ้ะ หลังการงานสร้างกระเทียมป่าในสวนของเรานะจ๊ะ ล้างกระเทียมป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะท่ามกลางสายฝนนะคะ ยังหล่นใส่งอบป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเข้ามาในเรือนกระจกหอมก็มาเปลี่ยนเสื้อคลุมใหม่นะคะ เพราะว่า <laughs> เปียกฝนหนาวด้วยจ้ะ ล้างผักเรียบร้อยแล้ว ลูกชายก็นั่งรออยู่ที่ซุ้มนู้นจ้ะ สะอาดสะอ้านเลยจ้ะ กระเทียมป่าของเรานะคะ จะจัดเมนูอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวค่อยติดตามชมนะคะ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะทำทันหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อนว่า เวลามันเยอะไหมที่เราถ่ายทำคลิปไปจ้ะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะต่อ ในการทำอาหารให้ชมนะคะ แล้วเดี๋ยวได้มาชิมไปพร้อมๆกัน